เมื่อ
ครับ
วานวู้ดดี้ให้เลขเด็ดเป็นไงบ้างแจ็คเมื่อวานที่จดไว้อะ
โอ้โห ชาไปทั้งตัวเลย
เบอร์อะไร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 
จำได้ไหมจำได้ไหม
เขาให้2ตัวกับ3ตัว2 ตัวนี่คือ 21 21นะครับผมแล้วก็3ตัวก็คือ383ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ย
เบอร์อะไร เออ
นี่เมื่อวานเดี๋ยวนะ ขอฟังเสียงนิดนึงขอฟังเสียงนิดนึง
ถ้า ครับผม
เนี่ยวดอเขาองค์ลงเมื่อวานอะ
ชัดไหมชัดไหม
มาแล้วมาแล้ว
มาแล้ว
เบ ตัว
นี่ลุ้นเลขอยู่ใช่ไหม
เป็นหลักฐาน เลขอะไรแจ็คอะไรอ่ะ
21กับ
383
383 ซึ่งจริงๆอ่ะถ้าคนตีหวยอ่ะผมไม่ได้ไปตีหวยไงถ้าตีหวยเนี่ยจริงๆวอดอให้ถูกนะ
ใช่
เออ
เพราะว่ามันออก2ตัวมันออก33ไงพี่วูดดี้
นี
แล้วพี่วูด่ดี้เนี่ยเขียนว่า
383
อ๋อแปดอ๋อ
383ถ้าคนเล่นหวยเขาจะตัดตัด3 ออก
ไม่เอา
ตัด 8
ตัด 8
สิไม่
ออก
ออก
เอาเราต้องแบบเราต้องถูกต้องต้องซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล
ตัด8 ออก
เออ
ก็ซื้อแบบสลากกินแบ่งรัฐบาลนั่นแหละ
ใช่ไหม ไอ้ไม่ถูกต้องช่างมันไม่เป็นไร
ก็เมื่อวานเนี่ยที่เขียนว่า3อะไรนะฮะ
383ครับ
ก็ตั้งใจไงให้ตัด8ออกไม่รู้เหรอ
383
นั่
21ด้วย21บวกกันเป็น 3
ถูกต้องไม่รู้เหรอ
นคือเขียนโดยการที่เราเห็นเลขหรือว่าไงหรือมือมันไปเอง
ถูกต้องเราเห็น 33นี่แหละ แต่เราเขียน383ให้คนตัดตรงกลางไม่รู้เหรอ
แล้วมันไม่ระบุทำไมไม่เป็น
มันตีคน ไม่คนตี
<laughs>
หมายเหตุ
หวยเป็นอย่างนี้อยู่แล้ว
ไม่คุณต้องตีเอง
โอ้ตายตาย
เราไม่อยากให้คุณงมงายเรื่องแบบนี้เราก็เลยเขียนแบบนั้นดักไว้เลย
ครับผม
เราก็ไม่ได้งมงายเพียงแต่เราเสียไปแค่ครึ่งหนึ่งของที่ทำงานเมื่อวานเท่านั้นเอง
นี่ โอ้ยขนาดนั้น
โอ้ย
โอ้โห
เลย
คุณ
นี่
บอกเลย
โดนเหรอ
เดี๋ยวมาดูเลขไหมมาดูเลขรางวัลที่1ออกอะไร
โดน จ้ะ
ครับ
จ้ะ
254004เลขท้าย2ตัว33 ที่วูดดี้บอกให้ตัด8ออกแต่
นี่ไง
วัน
<laughs> บอกในใจ
ตัด8 ออกคนเล่น
ตัดแปดออก
บอกในใจนะแล้วก็เลข3ตัวหน้า966
หวยต้องทำอย่างนั้น
จ้ะ
366เลข3ตัวท้าย596 631
อืม
เราชอบ
นี่ก็เป็นเลข
ประเทศนี้มาก
ยังไงครับ
เกิดมาเป็นคนไทยก่อนตายเนี่ยเราจะได้สัมผัสในสิ่งที่ชาติอื่นไม่ได้สัมผัส คือจะแคร์เรื่องหวยแล้วก็ลอตเตอรี่อย่างมาก
ครับ
จริง
จริงๆมันกลายเป็นสิ่งที่แบบมันฝังอยู่ในสายเลือดของเรา และกลายเป็นสิ่งที่แบบมันให้ความบันเทิงนะก็เลยบอกว่า เราจะพูดตลอดว่าจริงๆการเล่นลอตเตอรี่หรือเล่นหวยเนี่ยมันจะไม่ทำให้คุณประสบความสำเร็จในชีวิตหรอกครับคุณผู้ชมแต่มันคือความบันเทิง
มันได้ลุ้นมันได้ลุ้น
เล็กๆน้อยๆที่มันอยู่ในจิตวิญญาณของพวกเราเนาะ
เนาะไม่ต้องไปเล่นแบบหนักหน่วงเล่นพอสนุกสนุกโอเคนะ
ถูกต้องเอาลงหนานไม่ใช่
นี่เฟี้ยวฟ้าวเฟี้ยวฟ้าวเ
พี่เป้าถูกอีก
นี่แต่คนนี้
ฟี้ยวฟ้าวถูกอีกแล้วค่ะ
แล้ว
เนี่ยโอ้ทำบุญเนี่ยทำบุญถูกเกือบทุกงวดเลย
โอ้โห
อ๋อเฟี้ยวฟ้าวถูกอีกแล้วอ่ะนี่นางถูก596กับ366
พี่
ถูกทุกงวดเพราะว่าเขาจะเอาเงินไปทำบุญไงอันนี้เขาเน้นสายบุญ
ผมถามหน่อย
อันนี้เหมาะมันนี้เหมาะ
เขารู้ได้ยังไง ทำไมมันถูกทุกงวด
คือมันเข้ามือเขาจริงๆเลยเนาะ
เนาะ
แต่เราว่านะเขาว่าอธิษฐานจิตไว้ว่าเขาจะทำบุญไง
ใช่
มันก็เลยแรนดอมไปตรงซะทุกงวดอ่ะ
เพราะเงินที่ได้เขาห้ามเอาใช้เองไงเ
เอาเหรอ
ใช่
ขาต้องเอาเงินนี้ไปทำบุญ
เอาไปทำบุญ
เคยคุยกับเขานะเขาก็บอกว่าบางทีหนูก็มีบางแวบเหมือนกันเนอร์ที่หนูอยากจะเอาเงินไปใช้เนอร์เอาเอิญแต่ว่าไปมาหนูไม่กล้าใช้เนอร์
เหมือนนะเหมือนนะ
เนอร์
<laughs> เหมือน
เหมือนนะ
เขาก็ทุกบาททุกสตางค์เขาก็เอาไปทำบุญไง
นี่ถ้าเกิดว่าถูกทุกงวดจนกระทั่งปีหน้าเนี่ยงานเข้าเลยนะ
โอ้โห
เฟี้ยวฟ้าวเนี่ยเปิดสำนักได้เลยนะครับ
สร้างวัด จริง
ไม่ต้องจัดรายการอีกต่อไปแล้วนะฮะ
ใช่ครับผม
ไม่รู้ว่าเป๊ะยังไงหรือความบังเอิญ
ครับ
เดี๋ยวลองดูกันต่อไปเรื่อยๆ โอกาสมาแล้วครับสำหรับทุกคนที่สนใจจะลงโฆษณากับสื่อของ Woody World ทุกสื่อครับไม่ว่าจะเป็นรายการตื่นมาคุยเกิดมาคุยรวมไปถึงสื่อออนไลน์ด้วยติดต่อได้ที่หมายเลขเดียวหมายเลขนี้ครับ
ดูกันจบเรียบร้อยแล้วใช่ไหมครับใจเย็นๆก่อนนะครับผมคุณผู้ชมครับอย่าเพิ่งเปลี่ยนใจไปไหนนะฮะกด Subscribe ก่อนเลยนะครับด้านล่างนี้นะฮะแล้วคุณจะไม่ตกข่าวอีกต่อไปเชื่อผมกดเลยครับ